สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมมาอัปเดตวัดจุฬามณีนะครับท้าวเวสสุวรรณโนนะครับวันนี้วัน วันเสาร์ที่ สามมิถุนายนสองห้าหกหกนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีวัดจุฬามณีปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้คนไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเขา ตอนนี้เขาไปที่นู่นนะคุณผู้ชมนะเขาไปที่วัดบางกุ้งนะครับ วัดบางกุ้งค่ายบางกุ้งนี่คนเยอะมากเลยนะครับ
สุวรรณนะฮะตั้งใจอธิษฐานให้ดีนะครับ ตรงนี้มีทั้งหมดสามปางเลยทีเดียวนะองค์แรกองค์เก่าแก่ของวัดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นองค์สีขาวทางด้านขวามือของท่านนะเป็นองค์แรกของวัดท่านสามารถที่จะเดินเข้าไปอธิษฐานได้เนาะ ใครไหว้เสร็จเรียบร้อยจะร่วมบุญกับทางวัดก็เรียนเชิญที่กองอำนวยการได้เลยนะฮะแล้วแต่ท่านจะทำบุญเลยนะแล้วก็ทางวัดก็จะมีวัตถุมงคลนะครับมอบให้กับ ท่านด้วยนะเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับวัตถุมงคลของวัดก็จะ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกไม่ต่ำกว่าสามรอบแล้วทำบุญห้าสิบบาทหกสิบบาทก็จะได้คาถาเรียกทรัพย์นะครับเป็นคาถาท้าวเวสสุวรรณใจเรา
มาเสียบตรงนี้ลูกมาลี่ มาลี่ครับตามพามา